ครับท่านผู้ชมครับงานประเพณีไหลเรือไฟงวดเข้ามาทุกทีนะคืนวันที่ 29 คือวันนี้ และวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันไฮไลท์ของการจัดงานประเพณีไหลเรือไฟแล้วครับ เช้านะครับก็จะมีการฟ้อนบูชาพระธาตุพนมอ้าวเสร็จจากนั้นก็มาดูการแห่ปราสาทผึ้งมาดูการแห่เรือไฟบก และมาชมการไหลเรือไฟ จากวันนี้ไปมีอะไรบ้างนั้น ไปฟังทางท่านอนุกูลตังคณานุกูลชัยชี้แจงพี่น้องชาวจังหวัดนครพนมและนักท่องเที่ยวครับ
ในวันที่ 30 ตุลาคมนะครับ ซึ่งเป็นวันออกพรรษาพอดีนะครับ ก็ขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 นะครับ ปีนี้ตั้งแต่เช้าเลยนะครับ ตั้งแต่เวลา 8.00 น.ก็จะมีรำบูชาพระธาตุพนมนะครับ ก็นางรำจากทุกอำเภอนะครับ ก็ จำนวนเนี่ยนับแล้วก็ 400-500 คนทีเดียวนะครับ แต่ว่ารำชุดใหญ่เนี่ยเราเนื่องจากลานที่หน้าวัดพระธาตุพนมเนี่ยมีขนาดจำกัด เราก็จะจำกัดอยู่ที่ประมาณ 400 คนในการรำชุดใหญ่ แต่ว่าแต่ละชุดที่รำเป็นเอกเทศนะครับ ไม่ว่าจะรำหางนกยุงรำบูชาพระธาตุพนมรำผู้ไทย หรือว่ารำชุดอื่นๆเนี่ยก็จะมีนางรำไม่น้อยกว่า 60-80 คนนะครับ ก็จะเป็นชุดที่สวยงาม แล้วก็เป็นที่ตระการตามากนะครับ ท่านที่เป็นนักถ่ายภาพพลาดไม่ได้นะครับ ท่านสามารถเก็บภาพสวยๆในเช้าวันที่ 30 ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนเวลา 12.30 น.นะครับ ก็จะมีขบวนแห่ไฟพระฤกษ์ นอกจากนั้นก็ยังมี แห่ปราสาทผึ้งแล้วก็เรือไฟโบราณนะครับ มาที่ศาลหลักเมืองนะครับ ในช่วงตอนเย็นครับ ตั้งแต่เวลา 18.00 น.เป็นต้นไปนะครับ ก็จะมีการปล่อยเรือไฟโบราณ แล้วก็มีไข่พญานาคนะครับ ก็เป็นกระทงสายมีจำนวนหลายหมื่น ดวงทีเดียวนะครับ พร้อมกับ ไหลเรือไฟประกวดนะครับ ก็ตั้งแต่ช่วงเวลาตั้งแต่ทุ่มหนึ่งขึ้นเป็นต้นไปครับ เรือปีนี้ก็มีจำนวนด้วยกันถึง 16 ลำนะครับ เรือขนาดที่ใหญ่ที่สุดก็ประมาณ 100 เมตร สูงก็ 48 เมตรนะครับ ก็เท่ากับตึก 10 กว่าชั้น ดวงไฟที่อยู่บนเรือนะครับ ดวงตะเกียงเนี่ยก็อย่างน้อยก็ 20,000 กว่าดวงขึ้นไปนะครับ ก็จะมีความสวยงาม ขณะที่ แม่น้ำเองนะครับ ก็จะเป็นส่วนที่สะท้อนแสงไฟก็จะริบระยับครับ เป็นที่น่าดูทีเดียวนะครับ ก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ได้มาร่วมชมการแข่งขันเรือไฟนะครับ มีทั้งประเภทสวยงามนะครับ ประเภทความคิด นอกจากนั้นถ้าท่าน มาเพื่อที่จะร่วมทำบุญกับกาชาด นะครับ ตั้งแต่วันที่ 30 31 นะครับ ก็จะมีรางวัลใหญ่ทุกคืนนะครับ รางวัลใหญ่ก็ได้แก่รถมอเตอร์ไซค์นะครับ มีออกจำนวน1คันทุกคืน นอกจากรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็ยังมีตู้เย็นนะครับ ทีวี รถจักรยานยนต์หม้อหุงข้าว และก็รางวัลอีกมากมายครับ เป็นรางวัลที่พี่น้องประชาชนแล้วก็พ่อค้าขาบดี แล้วก็ทางส่วนราชการได้บริจาคมา เราได้รับมาบริจาคเท่าไหร่เราแจกรางวัลทั้งหมดเลยครับ ไม่มีเก็บไว้ครับ
ก็ผมคิดว่าบรรดาพี่น้องประชาชนชาวนครพนมนี่ไม่ควรพลาดเลยนะแต่ว่าระวังนิดนึงใครที่ออกจากบ้านวันนี้คนมาเยอะนะฮะคือในช่วงตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันไหลเรือไฟเนี่ยครับคือคืนวันที่30 ตุลาคมนี้นะฮะก็จะมีคนมามากมายเพราะฉะนั้นบ้านช่องห้องหอต้องดูให้ดีทรัพย์สินเงินทองท่านไปเที่ยวงานอย่าได้ไปใส่สร้อยคอเส้นเบลอไปล่อไอ้เสือไอ้เข้ไม่เอานะแล้วก็อยู่ที่บ้านของท่านก็ดูซะว่ามีใครอยู่บ้านไหมถ้าไม่มีใครอยู่บ้านก็ใส่กุญแจให้มันเรียบร้อยฟืนไฟดูให้ดีเป็นห่วงกันนะครับเพราะว่าจะมีแขกบ้านแขกเมืองมาเยอะมากๆนะเราก็เป็นเจ้าภาพที่ดีกันแล้วกันครับเมื่อเขามาแล้วเขาเกิดความประทับใจปีต่อไปเขาก็มาเที่ยวงานบ้านเราครับและอย่าลืมนะที่ร้านกาชาดครับรถจักรยานยนต์มอเตอร์ไซค์ออกทุกวันครับ